ก่อนนะคะ
อาจารย์
หมาก หมากโอ้โห
สามสาวในชุดราตรี วันนี้เราจะไปไหนกันดี
หมากเอ้ยหน่อยกระโปรงบัง
กระโปรงบังรถไม่เอาดี
กระโปรงไปเอา
เฮ้ยอะไรน่ะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้โหชุดครับอันตรายนะครับมองทางเห็นไหมนะครับ
โอ้แก๊งสาว เหี้ยเลย แก๊งสาวสาวเลยละมูล กระโปรงไม่เล็กไปเหรอครับสุดสวย
เล็กไปค่ะ
รถล็อกหมดเลยว่า
ก็หาอันใหญ่แล้วแต่มันไม่มี
โอ้โหชุดอลังการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าเอ้า เอ้า เฮ้ย
คุณถอยสิคะ
โอ้โหเกินไปแล้วอย่างเงี้ยเกินไปแล้วช่างแบ็คลิสเลย
พอดีเรามองไม่เห็นทางค่ะกระโปรงบัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตายอย่างงี้ตายตายแน่แน่
กระโปรงบังอะ
แน่แน่
ใจดีแน่
เกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราเนี่ย
มีอะไรคะ
เกิดอะไรขึ้นวันนี้
ไม่มีค่ะไม่มีของผิดกฎหมายไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้คนผิดกฎหมายค่ะไม่มี
ขอค้นตัวได้ไหมครับเนี่ยขอค้นตัวได้
ไม่ มีค่ะไม่มีไม่มีไม่ได้ค่ะไม่ได้
ชื่อโคตรปั่นเลยพี่ค่ะ
จริง เอาใคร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 ดี
คนเดิมคนเดิม คาร่าเด็กคาร่าออกคาร่าออก
โดน
ไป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 
ส้มไงแอปเปิ้ลมะละกอ เอาเฮ้ย
เอาเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ประชุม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 
ประชุมแน่อย่าพึ่งพี่
อีหูเขียวมันเปิดเรา
ใช่ใช่
สนับสนับ
ใช่ใช่
แต่ไอแอดีดามันรำคาญชุดเนี่ยมันมองไม่เห็นอะไรเลย
แอลินมีมีดใช่ไหม
ใช่
ใช้เล่นเล่นสนับ
เดี๋ยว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 เราสองคนตัด เล่นทีละคนนะ
อีหัวเขียวนะ
เล่นทีละ
หัวเขียวคนเดียวนะ
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวพอไม่ต้องพูดเยอะ
ทีเดียวทีเดียว
เจ็บคอ
เอาเอาแม่งทั้งวงอะตรงนั้นละไป
โอ้ยแต่ละหนอแต่ละหนอ
รีเลือดได้หน่อยรีเลือดได้หน่อย
เธอเธอกระโปรงเปิด
รีเลือดได้หน่อยรีเลือดได้หน่อยโอเค
ตายทีพี่เป็นโด้งเลย
เออเยี่ยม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 
ไปไปไปชุบไปชุบ
นี่นกยูงป่ะครับเนี่ย เหมือนนกยูงตีกันเลยอ่ะ
จริง
ขอขอถ่ายรูปด้วยได้ได้ป่ะครับ ขอขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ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 
เดี๋ยว
ได้ค่ะ
โอเคหน่อยนะ
เอาท่า
ประเทศ
พี่พี่ท่า
เอาท่าได้ไหม
เรา
เอาท่าได้ไหม
ท่าท่าอะไรอ่ะ
ท่านี้เลยจ้าท่านี้เลยจ้า
โอเคจัดไปครับจัดไป
โอเคค่ะ
จัดไป
กล้วยกล้วยกล้วยยกนิ้วกลางด้วย
กล้วยหลับเปล่า
mini heart กล้วย เคกล้วย
อ่ะหนึ่งสองโอเคขอบคุณครับ
พี่คะสามพันค่ะ
พันอ่ะโหผม
สามพันน่ะคนละพันค่ะ
ผมมีอยู่หกร้อยสิบเอ็ดสิบหกบาทอะตอนนี้
พี่จะให้ดีๆ
จะให้ไหม
สามพันได้ไหม
โอเค
แล้ว
สามคนละคนละพันไหมอ่ะ
ใช่ใช่คนละพันไง
โอ้เดี๋ยวกูควรอืมพลาดวะเนี่ย
ได้เถอะคุณแก๊งคุณก็ออกจะใหญ่โตสามพันเองคนนักแข่งไม่ล่วงหรอก
เลขด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ ใช้บริการใหม่นะคะคราวหน้า
เออเดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
รีเลือดรีเลือดให้
โอ้
รีเลือดคุณ
ไม่ได้ตั้งใจหมัดมันลั่นโอ้โหบูทมูดมีดอีก
ไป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 
ไปไปหยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอกหยอก
ผมทำผมทำนั่นหน่อยอันนี้อยู่แก๊งไหนเนี่ย
ไม่อยู่ค่ะ
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ใจแล้ว
ใช่ไม่อยู่ไม่มีแก๊ง
เอาแล้วมีถือมีดได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเสียงผมว่ามันคุ้นๆนะชื่ออะไรกันอะทำไมผม
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วย
โอเคจบแล้วไปแล้ว
พี่เราก็อยู่แก๊งคิบิโนโตะ
อะไรนะ
มีหนูต้อยคนนี้นะก็ติมอนนะกิโต
มาเตียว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 
ลิโต
ไป
นี่แหละค่ะเหล่าเจ้าหญิงจากนิทานอีสัตว์ค่ะ
อีสัตว์อีอีศพปะอีศพ
อีสัตว์
เอออีศพไม่ใช่อีสัตว์
อีสัตว์อีสัตว์เด้
เอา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 
ครับผมให้
เอามาเปิดลุงได้ไง
เออมาเปิดคนมีบุญคุณเราได้ไงฮะ
เปิดลุงได้ไง
มาเปิดคนมีบุญคุณกับเราเหรอฮะฮะ จับได้ เราปกป้อง
ได้นะคะเป็น
เราปกป้อง
บริการได้นะ
เราปกป้องคุณแล้ว
นี่ถ้าผมนั่งนี่คือหายไปเลยนะเนี่ย
เอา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 
เอาเอาเข้าไป
โอ้ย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 
นี่กระโปรงใหญ่มาหน้าอีกนะ อุ้ยนอนเถอะ
ไปไปไป ไป มะละกอมะละกอเอามัน มะละกอมะละกอเอา
เราจะออก
ไปไปไป
เราจะออกไปไปไปพี่ว่าเราแสบปะ
มาก
โอ้ยชี้โถ เราเดินกันเป็นขบวนเลย
เดินกันเป็นขบวน อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว เอาเฮ้ย เฮ้ย คุณไม่จบเหรอ คุณไม่จบเหรอ เฮ้ย คุณไม่จบเหรอ
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
คุณไม่จบเหรอ
เอาเลยครับเต็มที่เออสวย
กระโปรงกระโปรงนะ
เราไม่เห็นมอไซค์เลยอ่ะ
นี่ก็บินมา
เฮ้ยเดี๋ยวใครอ่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนสุดสวย มานี่ก่อน
ขึ้นรถแล้ว
อุ้ยอุ้ยกระโปรงบานมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริถึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วกับปีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ใน ไอ ซี ยู ใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ทำไมทำไมเจ้าหญิง
เจ้าหญิงสายโหดอ่ะ
เจ้าหญิงแจก mini heart
บอกว่าเขาคือเจ้าหญิงในนิทานอีสานอะ
mini heart mini heart
สวัสดีครับคุณสวย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับ โอ้โห เจ้าหญิงต่อยเจ้าหญิงต่อยแล้ว
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิง
บอกแล้วแต่เจ้าสูงกระโดดอ่ะ
กระโปรง
โอ้ยกระโปรงเต็มคอเลย
ตีหน้า
โห กระโปรงตีหน้ากระโปรงตีหน้าครับ